ความคืบหน้าล่าสุด ลุงพลแจงยิบ เหตุไม่ดื่มน้ำสาบาน ปักธูปกลับหัว จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้ กลายเป็นบ้านกกอกเดอะซีรีส์ที่ไม่จบไม่สิ้น มีตัวละครโผล่มามากมาย ล่าสุดมีการให้ดื่มน้ำสาบานแต่ลุงพล ชัยพลวิภาไม่ดื่ม แถมยังปักธูปกลับหัวโดยเชื่อคำแนะนำจากคุณจีรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีจนทำให้คนในหมู่บ้านไม่พอใจ จี้ให้ขอขมา โดยรายการโหนกระแสวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม โดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้เปิดใจสัมภาษณ์ลุงพลและป้าแตนมาพร้อมกับหมอปลา เพื่อพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าว โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่าผ่านมาสองเดือนกว่ารู้สึกยังไง ลุงพลตอบว่าที่ผ่านมาเรายื่นมือช่วยงานน้องชมพู่เต็มที่ พอเจอเรื่องที่เราไม่คาดคิดก็รู้สึกช็อกนิดๆ เรื่องไม่คาดคิดคือกลายเป็นผู้ต้องสงสัยและชาวบ้านกลัวลุงพลหรือ ลุงพลตอบว่าก็ไม่คิดว่าชาวบ้านเขากลัวนะ แต่ว่าคำพูดผมอาจจะโผงผาง ชาวบ้านไม่ได้กลัว ทำไมวันนั้นไม่ดื่มน้ำสาบาน ลุงพลตอบว่า ในความรู้สึกเราไม่เชื่อใจบรรดาญาติที่ไปทำพิธีด้วยกัน ถ้าเราไม่เชื่อใจแล้ว เราทำอะไรลงไป โดยที่มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เรานับถือ เขาพยายามเตือนสติเรา ให้เราระวังสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดกับเรา ทำให้ผมต้องระวังตัว และทำตามสิ่งที่เขาพยายามสื่อกับเรา แสดงว่าลุงพลเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ลุงพลตอบว่าก็เชื่อบ้าง แต่ตอนที่ผมปักธูป ท่านอธิการบุญมาก็อยู่ ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่ดูแลสถานที่นั้น ซึ่งวันนั้นผมจุดธูปเก้าดอก นะโมสามจบ และอธิษฐานในใจ ผมปักลงปกติ ไม่ได้เอาหัวทิ่มลงก่อน แต่ตอนนั้นไม่มีภาพข่าวมาเพราะสื่อไม่ได้บันทึกอะไร หลังจากธูปปักไปได้สักพัก ผมก็รอให้มันไหม้ไปได้เกินครึ่ง ผมก็เกรงว่าอธิการบุญมาท่านอยู่ข้างๆ กลัวอาจารย์กลัวกลิ่นธูปด้วยแหละ ในเมื่อมีความเชื่อในใจและเห็นอาจารย์ ท่านนั่งอยู่ใกล้ๆ เผื่อท่านไม่ชอบกลิ่นธูปด้วย และมีความเชื่อส่วนตัวที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แนะนำผมมา ผมก็เลยปักธูปกลับหัวแค่นั้นเอง ถ้าคนถามว่าไปมั่นใจได้ไงว่าพระบุญมาจะเหม็นควันธูป ในเมื่อท่านเป็นพระ ลุงพลตอบว่าก็อย่างว่าผมคิดเองเออเองตลอด ผมได้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวัด ผมก็ได้มีโอกาสใกล้ชิดพระอธิการบุญมาในความรู้สึก ก็เลยได้ทำแบบนี้ ที่เห็นภาพออกมา ใจลุงพลดื่มน้ำสาบานไม่ดื่มเพราะกลัวมียาสั่ง มุมธูปคว่ำตามคำแนะนำของหมอปลาต่างๆนานาลุงพลเชื่อไสยศาสตร์ใช่ไหม ลุงพลตอบว่าเชื่อครับ ถ้ามุมหนึ่งแย้งว่าคุณอาจไปหั่นผมน้องชมพู่มาทำพิธีหรือเปล่า เพราะเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ลุงพลตอบว่าเรื่องตัดเส้นผมน้องชมพู่มาทำพิธียืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดผมไม่ได้เจอน้องชมพู่เลยอีกอย่าง ผมไม่ได้มีวิชาแบบนั้น ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ก็เหมือนสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละ ถ้าตั้งนะโมสามจบก็ตั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้ว ส่วนเรื่องไสยศาสตร์ที่เราเชื่อคือ สิ่งที่เรามองไม่เห็นมันน่ากลัวกว่าสิ่งที่มองเห็น ผมก็เลยเชื่อไสยศาสตร์ กรณีไปหลวงปู่ลิ้น วัดถ้ำผาแอก ลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบานเพราะกลัวยาสั่ง ถ้าแก้วเดียวกันก็ไม่ดื่มหรอ ลุงพลตอบว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่อยากอธิบายให้มาก ยาสั่งคืออะไร ลุงพลตอบว่าผมไม่ทราบแต่ด้วยความที่เรากลัว คิดว่าใครจะทำ ลุงพลตอบว่าไม่คิดว่าใครจะทำแต่กลัวไว้ก่อน นั่งสวดมนต์อยู่ข้างๆไหม ลุงพลตอบว่าไม่กล้าตัดสินใจ แค่ระวังตัวเองก็พอ คงไม่มีหรอก ธรรมะคงไม่คู่อธรรม ในเมื่อไม่อยากดื่มน้ำกลัวยาสั่งไปวัดพระแก้วไม่กลัวยาสั่งหรอ ลุงพลตอบว่าไม่กลัวครับ ผมเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือก็ไม่ทราบว่าเป็นการลบหลู่เบื้องสูงไหม ถ้ามีพิธีที่นั่นได้ผมก็มั่นใจ โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามหมอปลาว่าไปแนะนำอะไรเขา หมอปลาตอบว่าก็ลุงพลแกโดนรุมกัด แกก็เกิดความไม่สบายใจ เราก็แนะนำสิ่งดีให้เขาสิ เพราะเขาโดนกระทำ กลับธูปปักหัวคือให้ ในเมื่อคุณไม่ได้มีส่วนร่วมแล้วจะขนลุกพระแสงอะไร ดูเจตนาที่สาบานในวันนั้นสิ ต้องการให้คนมีส่วนร่วมหรือทำให้น้องชมพู่มีความเป็นไป เราไม่ได้ไปลบหลู่หลวงปู่ลิ้น คุณไม่แยกแยะต่อให้ลุงพลดีขนาดไหน วันนี้ลุงพลก็ไม่ดี ในหมู่บ้านเขาอาจไม่ชอบ หมอปลาตอบว่ามันดูที่เจตนา การปักธูปกลับหัวก็ไม่ได้ปักดอกเดียว ปักตั้งเก้าดอกมันคนละอย่าง มันช่วยได้จริงๆหรอ หมอปลาตอบว่าได้จริงๆ มันศักดิ์สิทธิ์กว่าการไปดื่มน้ำอีก นี่ก็ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าแล้วจะเห็นผลไวมาก ไม่กี่ชั่วโมงเห็นผลเลย ร้อนกันเพียบเลย คิดไปเองหรือเปล่า หมอปลาตอบว่า อีกวันประชุมกันใหญ่โตเป็นเรื่องใหญ่โต แค่ปักธูปกลับ แต่บ้านเขาอาจจะไม่ชอบไง หมอปลาได้ตอบว่า มันอยู่ที่เจตนาอย่างเดียว ก็ลุงพลแกไม่สบายใจ ในการสาบานวันนั้นผมถามว่าใครเป็นกลาง ไม่มีใครเป็นกลาง เขาไม่ให้เข้าไปในพื้นที่แล้วนะ หมอปลาตอบว่าไม่มีสิทธิ์หรอก ผมไปหาลุงพลไม่ได้ไปหาเขา เขามีสิทธิ์หรอ เขาบอกเข้าไปแล้วไปสร้างความไม่สบายใจให้เขา หมอปลาตอบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านผมก็ไม่ลบหลู่ ลุงพลก็ไปกับผมตลอด เรื่องศาลก็ไม่แตะ ไม่ทุบ ถามลุงพลได้ ผมไปหาเห็ดมากินไม่ได้ลบหลู่อะไรเลย แต่เคสน้องชมพู่ เมื่อคุณไม่ได้มีส่วนร่วมกับการทำให้น้องชมพู่ตาย คุณอย่ามาตีโพยตีพายเอาความจริงสิ เอากฎหมายมา ไม่ใช่เอากฎหมู่ แต่นี่คุณเล่นกฎหมู่ จะไปหรือเปล่า หมอปลาตอบว่าไปแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ โซเชียลเปิดปม คดีน้องชมพู่ เผยลุงพลถูกจัดฉากตั้งแต่วันแรกที่น้องชมพู่เสียชีวิต โดยล่าสุดได้มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงครอบครัวของน้องชมพู่ ถึงประเด็นที่ทุกคนต่างสงสัยว่าบุคคลที่มีบทบาทในในคดีน้องชมพู่ล้วนเป็นญาติของแม่น้องชมพู่ทั้งสิ้น โดยลุงพลเป็นเพียงฝ่ายเขยเท่านั้น โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่า หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านให้ลุงพลไปรับพระแทน สอง แม่ไล่ลุงพลไปรับพระ เวลาเกือบตรงช่วงลุงไปรับพระ สาม น้าต่ายโทรหาแต่ ตั้งแต่เก้าโมงรู้ได้ยังไง สี่ เสริมผัวน้าต่ายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วพยานเวลาของน้าต่าย ดันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้าน ห้า พ่อแบมผู้ให้การขัดกับลุงเป็นญาติน้าเสริม หก คนขู่ป้าแตงโมเป็นพี่น้าเสริม โดยเมียผู้ใหญ่บ้านนอกจากเป็นพยานให้น้าเสริมกับน้าต่ายแล้ว ยังเป็นคนเจอเสื้อส้มด้วย อยู่ๆก็เจอเสื้อส้มแต่ดันไม่เกี่ยวกับคดี ใบหน้าร้องไห้ด้วยความปลื้มปิติ หลักฐานงอกใกล้ลุงพล ข่าวอมรินทร์ช่วงนี้ตำรวจบอกสื่อมีกลุ่มคนพยายามสร้างข้อมูลเท็จมาปั่นสื่อและตำรวจเพื่อบิดเบือนคดีแต่ไม่ได้บอกว่ากลุ่มไหน โดยชาวเน็ตยังได้แสดงความคิดเห็นกันอีกว่าน้าเสริมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานให้น้าต่ายเมียน้าเสริม ผู้ใหญ่บ้านเป็นใคร คดีใหญ่ระดับนี้ไม่มีคนพูดถึงเลยหรอ เป็นฝ่ายปกครองของหมู่บ้าน ไม่ใช่หรือ ผมไม่ได้มาพูดถึงเรื่องอิทธิพลนะ เป็นคนให้ลุงรับพระแทนด้วยงงนะครับ เงียบเกิน หรือคนดูแลคือผู้ช่วย เวรกรรมของเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานในระบบที่ไม่โปร่งใสอะ ขนาดไปสแกนเขาที่สูงชันมาก นักข่าวถามคิดว่าเด็กเดินขึ้นมาเองได้ไหม ยังบอกไม่ขอออกความคิดเห็นครับ ฝากความหวังไว้กับผบตรหวังว่าจะให้ความยุติธรรมกับประชาชน เฮ้อ สงสารตำรวจแล้ว ปกปิดความจริงชัดๆ เวลาชมพู่ตายก็กลับไปกลับมาสรุปน้องน่าจะหายแต่เช้าๆแหละ ไล่ไปมาญาติกันเกือบหมด ส่วนลุงเขยต่างถิ่น เพิ่มนายเจริญหลาโพเป็นญาติสาวิตรี น้าแต่น้าต่ายด้วยคน คนนี้ที่ขึ้นเขาแล้วบอกน้องตายแล้ว อุ๊ยญาติกันหมด เลือดข้นกว่าน้ำ อีกอย่างวันที่สิบเอ็ด พ่อเป็นคนตัดสินใจไปไถนา แกเป็นคนไปแจ้งเจ้าของนาเองว่าวันนี้จะเข้าไปไถนานะทำไมล่ะ ยิ่งคนร้ายเยอะการปกปิดความผิดหรือการแจ้งข้อมูลเท็จให้เหมือนกันตลอดเวลาก็ยิ่งทำได้ยากมากขึ้น เมื่อเทียบกับคนร้ายคนเดียว ง่ายต่อตำรวจจะเจอข้อพิรุธ แต่ถ้ามันเก่งและทำงานกันเป็นแก๊งและจับไม่ได้ ก็แขวนคดีไปซะ แล้วค่อยแอบหาข้อมูลห่างๆ หลายคดีก็จบยากต้องใช้เวลากว่าจะจับคนร้ายได้ คดีนี้ตำรวจยังทำงานอยู่ใช่ไหมหรือแขวนแล้ว มันยากเลยทำแบบเงียบๆ คดีอื่นบางคดีไม่ได้หมายถึงคดีนี้ ผู้สูญเสียไม่ได้ติดใจอะไร คนตายไปแล้วครอบครัว มูฟออนได้เร็วแถมเงินเหลือเยอะ คงอยากให้จบเร็วๆ อยากใช้เงินแล้ว โซเชียลแชร์สนั่นหลังลุงพลปักธูปกลับหัวคำสาบานสำเร็จผลแล้ว จากเหตุการณ์ปักธูปกลับหัววันสาบานครอบครัวน้องชมพู่คนทำคือลุงพล ในระหว่างการประชุมชาวบ้านกกอก ก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ การกระทำของลุงพลที่เชื่อหมอปลาว่าให้ปักธูปกลับหัวโดยเปิดเผยว่าฝากถึงหมอปลาที่จะมาในหมู่บ้าน ถ้าหากมาแล้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ชาวบ้านก็ไม่อยากให้มา ส่วนการกระทำของลุงพลนั้นพวกตนมองว่าหมู่บ้านกกอกไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยอยู่มาไม่รู้กี่ปีแล้ว ก็ไม่เคยมี นอกเสียจากคนนอกที่จะมาทำคุณไสยที่หมู่บ้าน แต่ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรกำลังใจของลุงพลกับป้าแตนก็ยังหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ซึ่งก่อนหน้านั้นมีคนใจบุญไม่ประสงค์จะออกนาม จัดเฟอร์นิเจอร์ครบชุดให้ลุงพลชุดใหญ่ เป็นการให้กำลังใจลุงพล และในวันเดียวกันนี้ก็มีคนใจดีส่งโซฟามาอีกชุดใหญ่ให้ลุงพลอีกด้วย จนทำให้ชาวโซเชียล ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคำสาบานของลุงสำลิดผลแล้ว ถ้าใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยชาวเน็ตได้ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คำสาบานบรรทัดสุดท้ายที่ตานำคำสาบานมันสำเร็จผลดีนะครับ โดยเฉพาะทางลุง เจริญเอาเจริญเอา คนก็ไม่ใช่ญาติมาเอ็นดู เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย โดยชาวเน็ตได้เผยแพร่ภาพข้อความที่คุณซอมินอาได้ส่งของให้ลุงพลโดยมีเนื้อหาว่า เอาชุดนี้โต๊ะไม้ โดยร้านได้ตอบว่าขอบคุณครับ ฝากติดป้ายว่าจากคุณซอมินอาประเทศเกาหลีเพื่อเป็นกำลังใจ โดยร้านได้ตอบว่าขอที่อยู่จัดส่งเบอร์มือถือหน่อยนะครับ ส่งให้ลุงพลนะคะ ส่งให้ได้ไหม ลุงพลป้าแตนบ้านกกอก ไปส่งเมื่อเช้าใช่ไหมครับ ได้ครับผม และยังมีภาพข้อความอีกว่า พี่หนูฝากตังให้ลุง หนึ่งพัน บาทด้วยได้ไหม และรบกวน เก็บภาพทุกอย่างมาให้ด้วย จะรบกวนเวลาไหม ยอดรวมเท่าไหร่คะ ได้ครับ พอดีตอนนี้อยู่เกาหลีไปไม่ได้ค่ะ